หม้อข่อยเอามาได้ แม่ แม่ แม่
เขาคอมเมนต์หนู เขาบอกว่า มนต์เอ้ย สังเกตดูอ้นนะ ว่าทำไมเขาไม่ชอบที่จะอะไรอย่างหรอก ไม่
อีเป็ด หยุดประเด็น
ไม่พูดมาก เขาเงียบบ้าง แต่อ้นพูดทุกดอก ถ้าไม่พูดลองดูนะลูก ว่ามนต์ เขาก็เลย
เขาตัดหนีสมน้ำหน้า
เงียบ โอ้โห ไปดูช่องแสค่ะ เงียบ ไปดูนะ มันไลฟ์สดนะ มันด่าอ้นนะ ไม่มีชิ้นดี กะลีอย่างนั้น กะลีอย่างนี้
เป็นย่อยเขามาด่ากันอีเป็ด
เขายอมรับ
เจ้าอย่าเฮ็ดคลิปแต่นั่น เฮ็ดจักเทื่อเด้อ เจ้าคือกัน อย่าตอบโต้เด็ดขาด
ก็บอกดีว่ามักดี อีปอบ อีผิดบ้านผิดเมือง อีบ่คือบ้านคือเขา
ต้องชี้แจง
เออ บ่ต้องชี้แจง คันว่าเจ้าเว้าดีก็บ่ต้องเว้า บ่มีประโยชน์ คันว่าบ่เว้าแล้วคือบ่ต้องเว้าถึงเลย
เว้าเลย
เงียบไปเลย เนาะ ใช่ไหมพี่แพน เงียบก็เงียบ ต่อให้ไม่ด่า ออกมานั่งพูดมันก็ว่าอยู่ดี
ถ้าเงียบก็เงียบไปเลย
เงียบไปเลย ไม่ต้องมาอธิบายว่า เออ อย่างนั้น อย่างนี้ อย่างนี้
เฮาน่ะยอมรับได้ ซั่นซะ ยอมรับความเป็นจริง สิ่งที่เขาเว้า บางสิ่งเขาเว้าน่ะมันแม่นนะ เฮาก็ยอมรับมันหั้นนะ แต่ว่าบางสิ่งมันบ่แม่นก็ยอมรับมัน เพราะว่าเฮาเถียงเขาบ่แพ้ เฮาโลก
มึงก็ไปด่าให้ถืกคนอีเป็ด ผู้ใดว่าให้มึง มึงก็ด่าเขาอีสันดาน
แบบมืดๆ นั่นแหละ
ด่าล้านพาล้านตัวกูก็ด่านี่แหละอีเป็ด
มีความสุขอยู่นี่แหละ คนอินเดีย
เราก็มีความคิด
ก็ยังดี
มีความรู้สึก
มีพี่ๆ FC มาหาข่อยอยู่ เห็นว่าข่อยยังมีก็ดี
รู้แล้ว แต่พูด พูดว่า มันว่ามันก็บาป
บางอย่างก็ยอมรับ บางอย่างก็บ่อยากยอมรับ
อันใดเขาว่าบ่ถูกต้อง กูก็ไปด่าเขาให้มันถืกคน ด่าบ่ถืกคนก็ถืกอยู่แบบนี้ล่ะ กูบอกให้
เปอร์เซ็นต์แทบไม่
อะไรนะคะโคเปอร์เซ็นต์ความจริงไม่มีเหรอคะ มันไม่ต้องหาความปลอมแล้วค่ะ มีแต่ความจริงล้วนๆ ค่ะ อีสันดาน อีเหี้ย อีคางคกเนี่ย อีตัวไหนอยู่ใกล้มึงเตรียมตัวเลย
อิ่มกันแล้วบ่นี่
อยู่ดีบ่มักดี อีสันดานหมา อีหน้าลายมือโตดีมลพิษ
ไปเว้าใส่หมู่นี่ โอ้ย เป็นที่หนึ่งเลย พวกนี้มันสนใจเรื่องชาวบ้านนะ มันบ่สนใจเรื่องของมันเลยพี่น้อง เออ อย่าให้มันยืมเงินนะ ว่าซั่น โอ้ย เว้าคือว่ากูนี่บ่มีมารยาท คือว่ากูนี่เห็นหน้า FC นี่จ้องที่ยืมเงินอย่างเดียวนี่ คนที่กูยืมกูกับคนสนิท กูจั่งกล้ายืม คนกูบ่ได้สนิทเพิ่น กูได้สิบ่กล้าเอ่ยปากยืม แม่นกูบ่มีเข้ามา กูก็บ่กล้าเอ่ยเด้เดี๋ยวนี้ คนที่กล้ายืมเงินกันก็ เออ คือคนสนิทกัน พึ่งพาอาศัยกัน เจ้าพึ่งข่อย ข่อยพึ่งเจ้าได้ เออ ยืม 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็ว่าไป เออ 10,000 20,000 ก็ว่าไป น้ำจิตน้ำใจซอยกัน ข่อยซอยเจ้า เจ้าซอยข่อย การยืมเงินคนน่ะ บ่แม่นบาทเลยเนาะ เออ พวกนิสัยเสียเอ้ย เออ พวกนิสัยซ้ำเอ้ย ก็เว้าเรื่องว่า FC น้องมาจนให้ผัวกลับมุกดาหารว่ะ ถ้า FC น้องบ่มาก็คือสิบ่ได้ติดรถไปขอติดรถกับเขาว่าซั่น โอ้ย อีควาย มันเป็นทางผ่านค่ะ เขาจะไปเที่ยวงาน เขาจะไปสวรรค์กันอยู่แล้ว พี่เขาจะไปต่อบัตร ต่ออายุเขาอยู่แล้ว พี่เขาทำบัตรขาวมา 2 วัน มันหมดกำหนด แกก็เลยจะไปต่อบัตร พี่เพชรก็จะกลับบ้านพอดี เออ ก็เลยติดรถไปด้วยกันก็จะเป็นไรไป ว่าเฮาบ่มีปัญญา แม้แต่นั่งจ้างรถไป จ้างรถจากบ้านกูไปอันนั้นนะ 60,000 กีบอีหล่า ร้อยลูกจริงหรือเปล่าว่าซั่น เออ บ่าวเพชรนี่รักลูกจริงหรือเปล่าว่าซั่น เอ้า ถ้าบ่รักเขาสิเลี้ยงใช่บ่ เขาก็ให้มึงเลี้ยงแหละวะ ขอตอบแทนซะเด้อ หมั่นไส้ เห็นคอมเมนต์เว้าให้ลาวแล้วหมั่นไส้ ทั้งๆ ที่ลาวบ่ได้เฮ็ดหยัง แค่ลาวกินซื่อๆ ก็เว้าปานว่าลาวไปกินเงินสูนี่ ทั้งๆ ที่เงินกูเองนั่นน่ะซื้อเอง เงินเขาเองในกระเป๋าเอง ฉะนั้นเงินสูนะ ฉะนั้นเงิน FC ฝากมาให้ได้ เขาซื้อกินแต่เขา เออ เขาสิกินน่ะก็ ลูกบ่กินกับพ่อกินก็ได้ เขาเฮ็ดคลิปกิน สิให้ไปเฮ็ดอะไรซะ เออ จักสิเว้าให้เฮ็ดหยัง ฮักกันแพงกันก็อย่าเว้าใส่กันตอด เมา ลำพังจิตใจหมู่ข่อย ครอบครัวหมู่ข่อยมันก็ย่ำแย่พอแฮงแล้ว ซุมเจ้าสิมาตอบมาย้ำให้หยัง เออ แม่นหยังก็ยอมรับเอาเบิดแล้วสถานการณ์ เออ เจ้าสิมาเหยียบย่ำกันเฮ็ดหยัง ฮักกัน คิดว่าฮักกันแพงกันก็อย่าเว้าให้กันเถาะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่ามาเว้าให้มันเป็นประเด็น เออ เวลาเว้าในเฟซบุ๊กแนวหนึ่ง ไปเว้าในยูทูบแนวหนึ่ง คนเฮานี่ก็แปลก ก็ให้เกียรติกันแหน่ เห็นว่าก็ได้ เออ เขาเฮ็ดคลิปกินบ่ให้เขากินสิว่าแนวใด ถ้ามึงมาเบิ่งคลิปผัวกูรับบ่ได้ กินแล้วรับบ่ได้อะ สูไปเบิ่งช่องอื่นเด้อ ผู้เขากินน่ะ สูคือบ่ไปเว้าแหน่ เออ เขามาผัวกูเนี่ยเอาเงินคนอื่นมาแล้วมาซื้อกินแบบนี้ เออ มาแย่งคนอื่นกินของคนอื่นซื้อมาแต่ผัวกูมาแย่งของคนอื่นกินน่ะนะ สูต้องเว้าให้ผัวกู เออ อันนี้เงินก็เงินเขาเอง ซื้อเอง เออ เป็นหนี้เป็นสินนี่ กูเชื่อเลยว่าอีผู้ด่ากูน่ะหนี้ท่วมหัวคือกันนั่นแหละ หนี้ ธ.ก.ส. คือกันแหละ ผู้ใดก็ได้ เออ มีไฮ่มีนาก็จำนองเบิดนั่นแหละ บัดบ่มีมาหั่นแหละ เออ เฮือนซานคือกันแหละ บ่มีมาจะขายมันก็สิเป็นอีหยังแหละ มันสมบัติเฮาเอง สิมาเว้าหยังหยอกันหยัง คอนเสิร์ตกัน วันนี้มีงานบุญ เราจะไปเต้นหน้าฮ้านกันนะคะ เย็นนี้เราจะไปเต้นหน้าฮ้าน เราจะไปกินเบียร์อยู่หน้าฮ้านรำวง
ถือขวดเหล้าขาวเดี๋ยวขี้แฮ้ไปก่อน
ก็หน้าฮ้านกับหน้าฮ้านรำวง จิ้ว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  พาบุกป่าเด้อพี่น้องเด้อ บุกป่าอเมซอน <laughs> พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พาบุกป่าอเมซอน เห็นบ่ เออ แล้วบอกแม่ดำ บักดำก็ได้มึงไง เฮ้ย เอาอย่ามากัด เว้ย โย่ ยามนี้มันมาหันดากกูเตะไปดีได้แต่หน่อยนี่ เออ พัก พี่น้องเอ้ย มันก็เฮ็ดซ้ำได้ ซ้ำที่เฮ็ดได้หั่นล่ะเด้อ เพิ่นบ่รังเกียจเฮาก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินเพิ่นว่าชมอาหารอร่อยก็ดีใจแล้ว เพิ่นสิเว้าเล่นเว้าอีหลีข่อยก็ดีใจ พี่น้องเอ้ย อย่าสู่เว้าจังซั่นจังซี่ดอก ไอ้คนมันเว้า FC น้องสาว FC นำกัน เออ FC นำกันมาเยี่ยมนำยามนำกันนี่แหละ FC ทั้งครอบครัวเนาะพี่น้อง เออ FC น้องทรงน้องสาว ย่านบ่ได้เว้า หันแต๊ดๆ เข้าไปเว้าใส่ข่อยพี่น้อง ย่านบ่ได้เว้าใส่ข่อย หันแต๊ดๆ เข้าไปคอมเมนต์ เอ้ย ว่าช่องใหญ่คนติดตามเป็นแสนซับ ไม่มีคนมาเยี่ยมมายาม แต่น้องน่ะ คนติดตามไม่เท่าไหร่ มีคนมาเยี่ยมมายามถึงบ้าน ว่าซั่น อีหัวควย กูสิบอกมึงส่ำนั่นแหละ เออ อีหัวควย เว้าส่ำนั่นแหละ มึงบ่ต้องอย่าไปด่ากูดอก ให้กูด่ามึงคืนหน่อยเด้อ มึงอย่าเครียดเด้อ กูด่ามึงแบบนี้มึงอย่าเครียดเด้อ ห้ามเครียดเด้อ เวลากูด่าคืน เวลามึงกระแนะกระแหนไปเว้าใส่กูนะ มึงก็ยังเว้า เออ หมานี่มันบ่เหยียบนะ มันกระโดดเนาะ เออ มาเล่นกับไผกูก็ดีใจเบิด แม่น FC บ่มาเล่นนำกู กูก็บ่ได้เสียใจ เออ มันอยู่ที่จิตใจ มันอยู่ที่ว่าเพิ่นอยากเล่นนำไผ เออ
แล้วเปื่อยได้หักสิเถิงแหละ
บ่ต้องมาเว้าซะดอก บามซะเว้าได้แล้ว เออ น้ำอีหยังย่อยใส่บัดนี้ โอ้ กับ